ครับวันนี้ผมจะมาทำน้ำผึ้งมะนาว สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำน้ำผึ้ง Alexander Farm ใส่ เลมอน <coughs> น้ำผึ้งในภาษาอังกฤษบอกว่า honey เลมอนในภาษาอังกฤษบอกว่าเลมอน แล้วก็เราจะมา แบบเอาน้ำผึ้งมาใส่ตรงนี้แล้วก็เราแบบจะแล้วก็เอามีดมาตัดแล้วก็เอาออกแล้วก็แบบนี้ มาเริ่มเลยครับ
Be careful your finger.
โอเค ตอนนี้เราจะมาเก็บใส่ฮันโล
Put very tight. ใส่ tight.
มันกำลังใส่ไทท์มาก
บีบลงหน่อยนึง วันนี้นะคะ น้องอเล็กมาทำน้ำผึ้งมะนาวนะคะ น้ำผึ้งแท้นะคะ ดอกลำไยเกสรดอกลำไยเดือน5ค่ะ ตรา Alexander Thai Farm นะคะ
Especially this is finished. This perfect to the top.
ไม่อย่าอันเอาแต่ตรงปาดปาดมันเห็น พอแล้วพอแล้วอันนั้นไม่ต้องใส่
น้ำผึ้งแท้ครับ Alexander Farm โอ้โห
น้องอเล็กทำน้ำผึ้งดองมะนาวนะคะ
Slowly sucking all the honey out.
เขย่าขวดหน่อยอเล็กเขย่าหน่อยเขย่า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  เอาใส่ไว้เลยใส่ไว้เลย เอาไว้โดนๆนะเอาไว้โดนๆคว่ำขวดเลยให้มันหมดเลย
โอ้ยยังไหลเลยทุกคน ยังไหลเลย ดูนี่ เอ็ดไว้ตรงนี้อ่ะมันแบบ น้ำมะนาวละ
โอเคพอแล้วปิดขวดเลยทีนี้
ครับมานองดำผึ้งเสร็จแล้วครับมานองดำน้ำผึ้ง อีก3 วันมันจะเสร็จ
อีก3 วันเรามาชิมกัน
ใช่มันแบบน้ำเหมือนแบบมะนาวอะไรเลย
อ่ะ
เราดองต้องใช้น้ำผึ้งแท้ ครับตอนนี้ผมจะเอาไม้ไว้ในที่ฟรีซ น้ำผึ้งมีประโยชน์มากๆครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม
ขอบคุณที่ติดตามรับชม
กินมะนาวซะละ เดี๋ยวอีก3 วันมาชิมกันนะครับ บ๊ายบายเซ
ใช่ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมบ่
สมมาก
สมมาก โอ้คือสิแซ่บหลายแท้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
บ๊ายบาย